ไลฟ์สดบนช่อง TikTok แล้วไม่มีคนดู ใครมีปัญหานี้อยู่ไหมเซอร์ไพรส์เองก็เจอปัญหานี้มาค่ะ ก็ไปทำการบ้านมา 2 วัน ไปไล่ดูชาวบ้านเขาค่ะว่าเฮ้ยเขาไลฟ์แบบไหน ช่องไหนมีคนดูเยอะ ช่องไหนไม่มีคนดูทำไมช่องนี้มีคนดูทำไมช่องนี้ไม่มีคนดู และที่สำคัญเวลาเราดูแล้ว เราจะต้องไปติดตามเขาไปคอมเมนต์เขาด้วย เพราะว่าอะไรคะไปกดแชร์ให้เขาด้วย มันไม่ใช่ไปช่วยเขาโปรโมทนะ แต่มันทำให้ TikTok เปิดการมองเห็นให้ช่องของเราค่ะ เอ้ย อันนี้เป็นวิธีการเปิดการมองเห็นง่าย ๆเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าใครมีเงินนะคะ สามารถกดโปรโมทได้นะคะ ที่คลิปของเรา คลิปไหนคิดว่ามันเป็นประโยชน์นะคะ คลิปไหนที่ว่าเฮ้ยมันโดนใจนะคะ กดโปรโมทไปเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคนก็จะมาดูเรานะคะ ให้โปรโมทวันต่อวันนะคะ โปรโมทก่อนที่เราจะกดไลฟ์สดนะคะ บอกเลยว่า คนดูเราจะเยอะขึ้น และเวลาที่เราไลฟ์นะคะ เวลาผู้ติดตามลดนะคะ ให้กระตุ้นขึ้นนะคะ ด้วยการบอกว่า TikTok แจกเงินนะ TikTok แจกเงินนะ คนดูก็จะไม่ไปไหน อันนี้คือเทคนิคของกลุ่มนะคะที่ได้มา ก็เอามาแบ่งปันกันนะคะ ก็วันนี้ กับคลิปดีๆนะคะ อย่าลืมนะคะ กดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้มีประโยชน์นะจ๊ะ